สถานีตำรวจภูธรควนขนุน จังหวัดพัทลุง ภูมิใจนำเสนอ ประวัติสถานีตำรวจภูธรควนขนุน สถานีตำรวจภูธรควนขนุน เริ่มสร้างก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คนปลูกสร้างโรงพักควนขนุนคนแรกคือ พันตำรวจโทพระยาพิเชฐ ซึ่งไม่ได้ระบุนามสกุล สร้างอาคารไม้หลังคามุงด้วยจาก โดยซื้อที่ดินจากนายรัง ไม่ทราบนามสกุล ในราคาเจ็ดบาท เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มีเนื้อที่สองไร่ ต่อมา ปี พ ศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จ่าสิบตำรวจอาคม ปัญจะเทพ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าโรงพักควนขนุน ในสมัยนั้นได้สร้างห้องขังผู้ต้องหา แต่หลังคามุงด้วยจาก ฝาผนังไม้ ผู้ต้องหาล่ามด้วยโซ่เส้นใหญ่ วิสัยทัศน์สถานีตำรวจภูธรควนขนุน พิทักษ์ราษฎร์ ป้องภัย ห่วงใยประชาชน การเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรควนขนุน หนึ่ง การเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรควนขนุน จากศาลากลางจังหวัดพัทลุง ไปทางรถยนต์ ใช้ถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สี่หนึ่ง ถนนสายเอเชีย ไปทางทิศเหนือ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสายควนขนุนทะเลน้อย ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร หากเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสายควนขนุน ไสยวน ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร แผนภูมิบุคลากร สถานีตำรวจภูธรควนขนุน พันตำรวจเอก สุมิตร ศรีนวล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรควนขนุน พันตำรวจโท สามารถ ไกรสิทธิ์ รองผู้กำกับการงานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรควนขนุน พันตำรวจโท เบญจ ดิตกัน สารวัตรงานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรควนขนุน พันตำรวจโท แสนชัย เกษริน รองผู้กำกับการสอบสวน สถานีตำรวจภูธรควนขนุน พันตำรวจโท พรพิมล พลพนะนาวี สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรควนขนุน พันตำรวจโท สรัญพัฒน์ สิทธินุ่น รองผู้กำกับการสืบสวน สถานีตำรวจภูธรควนขนุน โครงสร้างองค์กร สถานีตำรวจภูธรควนขนุน สถานีตำรวจภูธรควนขนุน ผู้กำกับการ ด้านป้องกันปราบปราม รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม อำนวยการ สารวัตรอำนวยการ รองสารวัตรธุรการ ผู้บังคับหมู่ ปราบปราม สารวัตรป้องกันปราบปราม ผู้บังคับหมู่ ด้านสืบสวน รองผู้กำกับสืบสวน สืบสวน สารวัตรสืบสวน รองสารวัตรสืบสวน ผู้บังคับหมู่ ด้านสอบสวน พนักงานสอบสวน สอบสวน พนักงานสอบสวน ผู้บังคับหมู่ หน่วยงานมีหน้ น้าที่ หนึ่ง ป้องกันการปราบปราม ทำหน้าที่เป็นสายตรวจโดยใช้รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ ตรวจค้นผู้ต้องสงสัย เข้าระงับเหตุ ไปที่เกิดเหตุเมื่อได้รับแจ้ง ควบคุมและตรวจสถานที่เกิดเหตุ คอยเฝ้าและป้องกันปราบปรามตามจุดเสี่ยง ควบคุมผู้ต้องขัง เป็นต้น หน่วยงานมีหน้าที่ สอง สืบสวน มีหน้าที่เร่งรัดการสืบสวนจับกุมคดีที่ค้างเก่า เพื่อการจับกุมและกดดันผู้กระทำความผิด โดยดำเนินการจัดทำข้อมูลหมายจับในคดีค้างเก่า ประสานกับหน่วยงานภายในสถานี เช่น งานสอบสวน งานป้องกันปราบปราม จัดชุดสืบสวนรับผิดชอบ ติดตามจับกุม แจ้งให้สายตรวจในพื้นที่ทราบข้อมูล หน่วยงานมีหน้าที่ สาม พนักงานสอบสวน มีหน้าที่สอบปากคำเรื่องราวจากพยานหรือคนร้าย ทำสำนวนคดีอาญาธรรมดา ให้คำปรึกษา ตรวจสอบ รวบรวมข้อกฎหมายและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานมีหน้าที่ สี่ จราจร มีหน้าที่ดูแลงานจราจรเป็นหลัก ระบบสัญญาณไฟจราจร ควบคุมผู้ใช้รถและเดินบนท้องถนน จับกุมออกใบสั่งผู้ทำผิดกฎจราจร ตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อตรวจค้น เป็นต้น นักเรียนฝึกงานในตำแหน่ง ช่วยทำงานฝ่ายธุรการ ช่วยทำงานเอกสารด้านงานจราจร ช่วยทำงานเอกสารด้านงานป้องกันปราบปราม ลักษณะงานที่ทำ จัดทำหนังสือราชการ พิมพ์บันทึกข้อความ พิมพ์อุบัติเหตุประจำวัน ออกเลขหนังสือส่ง เช็คจำนวนใบสั่ง แยกประเภทข้อหา บันทึกใบสั่งกรณีประชาชนมาชำระค่าปรับจราจร พี ที เอ็ม หัวหน้าควบคุมการฝึกงานในสถานประกอบการครั้งนี้คือ พันตำรวจโท สามารถ ไกรสิทธิ์ รองผู้กำกับการงานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรควนขนุน
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทสามารถไกรสิทธิ์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรควนขนุน นะครับสำหรับการที่ได้รับ น้องๆนะครับมาฝึกปฏิบัติราชการที่สถานีตำรวจภูธรควนขนุน แล้วก็มีนางสาวศิตารัตน์ หลวงเป็ง และก็นางสาวปนัสยาหนูชุมนะครับมาฝึกปฏิบัติราชการในช่วงตลอดระยะเวลาสามเดือน นะครับก็สำหรับน้องๆนะครับทั้งสองก็ ถือว่านะครับ ได้รับ ความรู้นะครับไป บ้างพอสมควรนะครับก็จะมีนะครับในการปฏิบัติราชการนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ฝ่ายอำนวยการ นะครับเกี่ยวกับด้านธุรการต่างๆซึ่งจะมี ข้าราชการตำรวจนะครับเป็นพี่เลี้ยงในการแนะนำนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการจราจรด้านงานอำนวยการด้านกำลังพล หรืออะไรต่างๆนะครับสำหรับ ทั้งสองนะครับก็ มีความตั้งใจนะครับที่จะ เก็บเกี่ยวเอาความรู้ที่พี่ๆตำรวจ ได้มอบให้นะครับก็ ส่วนเรื่องของ ความประพฤติอะไรต่างๆก็ถือว่า เป็น นักศึกษาเป็นน้องที่มีความตั้งใจนะครับในการปฏิบัตินะครับ การใช้กิริยาวาจาอะไรต่างๆก็เรียบร้อยนะครับ ก็ในส่วนที่ได้รับมอบหมาย ในด้านต่างๆนะครับก็มีความรับผิดชอบดี นะครับ ในการมาปฏิบัตินะครับแต่ละวัน เราก็จะมี สมุดนะครับ การลงเวลา ตั้งแต่การมาปฏิบัติแล้วก็เลิกปฏิบัติ แล้วก็ คิดว่านะครับสิ่งที่น้องๆนะครับได้การปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจนะครับก็สามารถที่จะ นำไปประยุกต์นะครับใช้ในในเรื่องของการเรียนและก็เรื่องของการใช้ชีวิตนะครับก็ขอให้ทั้งสองนะครับได้นำความรู้นะครับตั้งใจนะครับนำความรู้เพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ความประทับใจ ในการฝึกงาน นางสาวศิตารัตน์ หลวงเป็ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิตารัตน์ หลวงเป็ง นักศึกษาชั้น ปวช สาม กลุ่ม หกสิบเอ็ดคต.สาม สิ่งที่ประทับใจในการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ ก็คือ การต้อนรับที่ดีจากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรควนขนุน และข้าราชการตำรวจทุกนายค่ะ ดิฉันได้ประทับใจในความที่ พี่ๆที่ควบคุมงาน มีความเป็นกันเองกับดิฉันเป็นอย่างดีค่ะ และได้ฝึกฝนพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านการใช้ทักษะชีวิต และทักษะในการทำงานร่วมกัน ได้เรียนรู้ถึงการตรงต่อเวลา และการแก้ไขปัญหาต่างๆเฉพาะหน้าได้ค่ะ และสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากก็คือ การที่ดิฉันได้ปฏิบัติงานจริง และได้ปรับตัวเข้ากับสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภาพประกอบสถานที่ฝึกงาน สามารถติดต่อหน่วยงานได้ทาง เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ หก แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง แฟกซ์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เฟซบุ๊ก ตำรวจภูธรควนขนุน